เอาว่ะผู้ช่วยผมแกะเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ยงั้นผู้ช่วยไปแกะนี่ต่อดิ เอ้ยเอาหน้าผู้ช่วย นี่ผู้ช่วยแกะเสร็จแล้วทุกคน <laughs> ผู้ช่วยทำหน้าตาคิ้วขมวดใส่เทียทำไมนะไม่เข้าใจเลยจริงๆคนกันเองแท้ๆโอ้ยแกะไม่ออกอ่ะ
ฮัลโหล
แกะไม่ออกเฮ้ยปกติผมว่ามีแรงเปิดฝาขวดนะเปิดไม่ออก แป้งประกอบด้วยแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำตาลเกลือนะคะ กะทิแล้วก็น้ำเปล่าพูดประมาณนี้แหละ จะล้างไหมเออไม่ล้างผู้ช่วยก็ขี้เกียจล้างผมก็ขี้เกียจล้างเหมือนกันฮะ ไม่ต้องล้างหรอก ไม่เป็นไรอนามัยถูกใจไตถูกตัดนะฮะโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยว่าน่าจะร้อนแล้วแหละ ร้อนแล้วแหละมั้ง ขอเจิม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมัน เออมันร้อนเร็วจัง เออมันจะไหม้แล้วอ่ะไอไอนั่นอ่ะไอไอนั่นอยู่ไหนวะ อ๋อเออว่ะผู้ช่วยผมย้ายที่ให้ เอ้ยเอ้ยข้าวโพดแตกไฟแรงเกินผมแบบ <laughs> ผมรอให้ไฟมันแรงมากๆจนแล้วผมใส่ไงผมลืมไปข้าวโพดมานี่โอ้ยอยู่แตกนี่ ไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่าอ่ะแต่อันนี้รู้สึกเราลงไฟแรงเกินไปมันทำให้แบบว่าเกิดปัญหาเล็กน้อยครับเล็กน้อยเท่านั้นเล็กน้อยจริงๆก่อนหน้านี้ผมยังใช้ไม่เป็นไงก็เลยจะทุลักทุเลหน่อย พอใช้เป็นแล้วก็รู้สึกว่าง่ายนะ แอบกินก่อนได้ไหมอ่ะ อ่า อืมอร่อยมาก ทำไมผมอยากเทนมลงไปกินเหมือนซีเรียลน่ะอืมอืมแบบนั้นก็อร่อยนะ อืม ไอ้น้ำมันเฮ้ย
ฮัลโหล
โอ้ยคือผมจะไปอ่านแชทไม่ได้เลยใช่ไหม อะไรวะเนี่ยโอ้ร่างทองเลยเมื่อกี้ เต็มแขนเลย ไม่เป็นไรหรอกผมอดทนอยู่แล้ว เอ้ยเออนั่นไงว่าละ หยุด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 อย่าทำอะไรพี่เลย พี่มีครอบครัวให้ดูแล อย่าทำอะไรเลยพี่มีลูกมีเมียแล้ว
ฮัลโหล
ทุกคนเนี่ยไอหมอเนี่ยมันเพิ่มเองนะเว้ยเนี่ยนี่ข้าวโพดทอด น่ากินไหมจะเป็นชิ้นๆแบบเนี้ย เราใช้ช้อนตักแล้วก็เอาลงไปทอดไงมันจะได้เป็นชิ้นๆอ่ากินไหมครับช่องแชท อ่าดีอ่าดี อ่า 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 อ้ำ ไม่เป็นไรผมกินให้ อ้าวโอเค ผมไปแล้วดีกว่า ยังไงก็ขอบคุณที่มาดูกันนะ ดีใจมากๆเลยเราไว้เจอกันใหม่อีเอ้ยไม่ใช่ อี พี หน้า <laughs> ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย